วันนี้จะพาทำผมนะคะ ทำผมสุด ประหยัดนะคะ รีดผมตรงค่ะ ค่ะ ไม่ต้องไปเข้าร้านให้มันเสียตังค์เลย ก่อนอื่นแล้วก็เอาเอาผมอีกครึ่งนะคะ ขึ้นมามัดมัดไว้นะคะ หรือว่าจะเอากิ๊บหนีบไว้ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เอาลงมานิดนึงทำทีละนิดๆนะคะ ผมเวลาเวลารีดมันก็จะง่ายนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ทำได้เลย เอาไง รีดตรงๆลงมาแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องให้มันเปลืองตังค่ะ ยุคนี้ยุคอะไรอะไรก็แพงนะ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดไปนะคะ ค่ะ ค่ะ ทำลงมาเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม เราจะใช้น้ำมันมะกอก ร่วมด้วยก็ได้นะคะ เนี่ย ใส่ไปนิดนึงนะคะ หรือว่าจะเป็นออยก็ได้นะคะ เนี่ย ใส่ออยด้วย เพราะว่าจะทำให้ผมมันมันรีดง่ายขึ้นนะคะ